สวัสดีค่ะ เด็กป หนึ่ง ที่รักของครูโอ๊ปทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ครูโอ๊ปจะพาไปอ่านบทที่หนึ่ง ใบโบกใบบัว ในหนังสือภาษาพาทีเลย เด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมาได้เลยนะคะ เมื่อหยิบขึ้นมาแล้วให้นักเรียนเปิดไปที่หน้าหนึ่ง หน้านี้เลยค่ะ เด็กๆสังเกตไหมเอ่ยในภาพเด็กๆเห็นอะไรบ้าง เด็กนักเรียนเห็นช้างสองตัวใช่ไหมคะ เด็กนักเรียนรู้หรือไม่ว่าช้างสองตัวนี้ตัวไหนตัวผู้ตัวเมีย อ่า ยังไม่รู้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปตามหากันในบท เรื่องใบโบกใบบัวกันเลยนะคะ นักเรียนลองสังเกตลองตั้งคำถามด้วยนะคะ ว่าช้างตัวไหนชื่อใบโบก ช้างตัวไหนชื่อใบบัว เราไปอ่านกันเลยค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราลองมาอ่านรู้จักคำนำเรื่องกันก่อนนะคะ ภาพภาพแรกคือภาพอะไรเอ่ย คือภาพตาใช่ไหมคะ นี่คือตาที่เป็นอวัยวะ ส่วนนี่คือตา สามีของยายนั่นเองใช่ไหมคะ โอเคค่ะ แสดงว่าคำคำนี้จะต้องอ่านว่า ตา สะกดให้ครูโอ๊ปฟังหน่อยสิคะ เก่งมากค่ะ สะกดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตอ อา ตา ต่อไปค่ะ ข้างๆนี้คืออะไรเอ่ย เป็นภาพอะไรคะ ใช่ค่ะ คือคำว่างา งอ อา งา เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปภาพภาพนี้คือภาพขา ขอ อา ขา เห็นไหมคะ ขาคน ขาช้าง นี่ขาอะไรเอ่ย เด็กๆรู้ไหมคะว่านี่คือขาสัตว์อะไร อ่า เด็กๆลองตอบดูนะคะ ต่อไปภาพภาพนี้ คือภาพอะไรเอ่ย หู หอ อู หู เห็นไหมคะ หูคน และนี่คือหูอะไรเอ่ยเด็กๆ หูช้าง เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ หอ อา งอ หาง อีกสักครั้งค่ะ หอ อางอ หาง เก่งมากค่ะ คำคำนี้ งอ อัว งอ งวง อีกครั้งหนึ่งค่ะ งอ อัว งอ งวง เก่งมากค่ะ ต่อไปคำคำนี้ บอ ไอ ใบ บอ โอกอ โบ ใบ โบก ต่อไปค่ะ บอ ไอ ใบ บอ อัว บัว ใบบัว ใบโบก ใบบัว มออามา มออีมี ดออูดู มอไอไม ไมไม่เอก ไม่ มามีดูไม่ หน้าที่สามเลยค่ะ ใบโบก ใบบัว เด็กๆรู้หรือยังคะทีนี้ ตัวไหนชื่อใบโบก ตัวไหนชื่อใบบัว เรามาดูกันเลยค่ะ มา มา มาดู มาดูใบโบก มาดูใบบัว แสดงว่าตัวไหนชื่อใบโบกคะ ใช่แล้วตัวสีฟ้าๆนี้ชื่อใบโบก แล้วใบบัวล่ะ ตัวนี้ตัวสีส้มสีน้ำตาลออกส้มใช่ไหมคะ ชื่อใบบัวนั่นเอง โอเคค่ะ เปิดหน้าสี่เลยค่ะ ใบโบกมีตา ใบบัวมีตา ใบโบกมีขา ใบบัวมีขา ใบโบกมีหู ใบบัวมีหู ต่อไปหน้าห้าค่ะ ใบโบกมีหาง ใบบัวมีหาง ใบโบกมีงวง ใบบัวมีงวง ใบโบกมีงา ใบบัวไม่มีงา เด็กๆตอบคำถามครูโอ๊ปหน่อยสิคะว่า ช้างตัวไหน ช้างชื่อว่าอะไรที่มีงา เก่งมากค่ะ ช้างตัวที่มีงาก็ชื่อว่าใบโบก ส่วนช้างตัวไหนที่ไม่มีงาคะ เก่งมากเลย ช้างที่ไม่มีงาก็คือใบบัวนั่นเอง แสดงว่าช้างที่มีงาจะเป็นช้างตัวผู้ ช้างที่ไม่มีงาจะเป็นช้างตัวเมียใช่ไหมคะ โอเค หน้าต่อไปเลยค่ะ หน้าที่หก อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อ่านพยัญชนะ ตัวอย่าง ก อ่านว่าก ก จ ด ต บ ป อ ข ห ง ม ทุกคนอ่านพร้อมครูโอ๊ปเลยนะคะ อ่านสระ อา อ่านว่าอา อี อ่านว่าอี อู อ่านว่าอู เก่งมากค่ะ ต่อไปหน้าที่เจ็ด อ่านแจกลูก ก อา กา จอ อา จา ดอ อา ดา ตอ อา ตา บอ อา บา ปอ อา ปา อ อา อา ภาพนี้คือภาพอะไรเอ่ย ใช่แล้ว ภาพนี้คือภาพกานั่นเอง กา กอ อากา ภาพนี้ก็คือกาน้ำนั่นเองนะคะ ออ่านออกเสียงกาเหมือนกันค่ะ กา กอ อากา ภาพนี้คือภาพตาที่เป็นอวัยวะ ตา ตอ อา ตา ภาพนี้คือตาเหมือนกันใช่ไหมคะ ตา ตอ อา ตา ต่อไปภาพนี้เด็กๆ สังเกตดูสิคะ เด็กคนนี้กำลังทำอะไรอยู่ ใช่ เด็กคนนี้กำลังปาลูกศรอยู่ คำคำนี้เลยอ่านว่าปา ปอ อา ปา ภาพนี้เป็นภาพคุณอาใช่ไหมคะ อา อ อา อา เก่งมากค่ะ เปิดหน้าที่แปดเลยลูก อ่านสะกดคำ คำแรกคือคำว่าตา ตอ อา ตา นะคะ ตรงนี้คือพยัญชนะ พยัญชนะต้นนั่นเอง ตัวต่อไปเป็นสระนะคะ สะกดว่าอย่างไร เวลาเราเขียนสะกดเราจะต้องเขียนอย่างนี้นะคะ แล้วจะอ่านว่าอย่างไร คำคำแรกเริ่มอ่านใหม่เลยค่ะ ตา ตา ตอเต่าเป็นพยัญชนะต้น สระก็คือสระอา สะกดว่า ตอ อา ตา ต่อไปคำว่า งา งา มีตัวอะไรเป็นพยัญชนะต้นคะ งองู เก่งมาก สระล่ะ คือสระอานั่นเอง เวลาเขียนตัวสะกดหรืออ่านสะกดคำว่า งา ต้องสะกดว่า งอ อา งา ต่อไปค่ะ คำว่ามา ตัวไหนเป็นตัวพยัญชนะต้นคะ มอมานั่นเองเก่งมาก สระล่ะคะ คือสระอา สะกดว่า มอ อา มา เด็กๆสังเกตดูสิคะว่าคำว่ามอจะ ประสมด้วยสระอนั่นเองนะคะ หรือออ่างนั่นเอง ต่อไปค่ะ คำว่าขา ตัวพยัญชนะต้นคือตัวขอไข่ประสมกับสระ อา เก่งมาก สะกดว่า ขอ อา ขา ต่อไปคำว่า มี พยัญชนะต้นคือคำว่าตัวสะกด ขอโทษค่ะ พยัญชนะต้นก็คือตัวมอม้า สระล่ะคะ สระก็คือสระอี สะกดว่า มอ อี มี เก่งมากค่ะ ต่อไปคำว่าดู ตัวพยัญชนะต้นคือตัวดอเด็ก สระคือสระ อู สะกดว่า ดอ อู ดู ต่อไปคำว่า หู ตัวพยัญชนะ ต้นคือตัวหอหีบ สระคือสระอูนั่นเองนะคะ สะกดว่า หอ อู หู เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปฝึกอ่านคำกันนะคะ มาดู มออามา ดออูดู มาดู หูกา หออูหู กออากา หูกา งาดี งออางงออางา ดออีดี งาดี มออีมี ขออาขา มีขา ต่อไปค่ะ ตามา ตออาตา มออามา ตามา เก่งมากค่ะ ต่อไปหน้าเก้าเลยนะคะ หน้าสุดท้ายแล้ว อ่านคล่องร้องเล่น โยกมาโยกไป ใบโบก ใบบัว โยกตัว ไปมา โยกหัว โยกขา โยกมา โยกไป อีกสักรอบหนึ่งนะคะ ใบโบก ใบบัว โยกตัว ไปมา โยกหัว โยกขา โยกมา โยกไป เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ มาฝึกอ่านบทที่หนึ่งใบโบกใบบัวแล้ว เด็กๆตอบครูได้แล้วใช่ไหมคะ ว่าใบโบกคือตัวไหน ใบโบกคือตัวผู้หรือตัวเมีย หรือตัวไหนเป็นใบบัว ใบบัวเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย เมื่อเด็กๆตอบได้แล้ว รู้แล้ว รู้คำตอบที่แน่ชัดแล้ว ให้เด็กๆลองไปทำแบบฝึกหัดในแบบฝึกทักษะกันเลยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ครูโอ๊ปขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรครูโอ๊ปจะมาสอนมาฝึกอ่านเกี่ยวกับเรื่องอะไร ลองติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ครูโอ๊ปเป็นกำลังใจให้ครูโอ๊ปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ